สามพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้เกิดเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนบุกยิงนายสุชาติโคตรทุมปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเสียชีวิตคาที่ข้างรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นฟอร์จูเนอร์สีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่พพานเก้าสองหนึ่งเก้าขอนแก่นโดยเกิดเหตุที่หน้าบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดทับสี่สิบห้า ซอยกสิกรทุ่งสร้าง ยี่สิบ หมู่บ้านจอมพล ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ซึ่งนับว่าเป็นคดีอุกฉกรรจ์ที่ข้าราชการระดับสูงของจังหวัดถูกหมายหัว ผลการชันสูตรเบื้องต้นพบว่านายสุชาติถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาด เก้า มม จำนวน ห้า นัด และกระสุนปืนขนาดจุดสามแปด จำนวน สาม นัด หลังได้เบาะแสพลตำรวจตรีศักดา เตชะเกรียงไกร รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ ดำรงตำแหน่งในขณะนั้น ได้สั่งระดมทีมสืบสวนด้วยการสนธิกำลังชุดสืบสวนของตำรวจ สภ.เมืองขอนแก่น กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัด และกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคสี่ โดยมีพันตำรวจเอกไพโรจน์กุจิรพันธ์ ผู้กำกับการสืบสวนสอบสวน สภ.เมืองขอนแก่น ดำรงตำแหน่งในขณะนั้น เป็นผู้ทำการสอบสวนพยานบุคคลด้วยตนเอง จึงพบว่าพาหนะที่คนร้ายใช้เป็นรถยนต์ปิกอัพสีดำ จากภาพที่ปรากฏในกล้องวงจรปิด เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีเป็นเวลาที่มือปืนลั่นไกสังหารนายสุชาติ ซึ่งก่อนเกิดเหตุ นายสุชาติกำลังถอยรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาว ซึ่งเป็นรถประจำตำแหน่งของตนเองออกจากบ้านพัก เพื่อเตรียมเดินทางไปทำงานที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ได้มีคนร้ายเป็นชายสองคน ใส่ชุดดำ สวมหมวกแก๊ปปิดบังใบหน้าตนเอง ได้ขับรถปิกอัพสีดำเข้ามาจอดขวาง และลงจากรถมาพูดคุยกับนายสุชาติโดยทั้งคู่ยื้อยุดกันอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นชายชุดดำที่สวมหมวกแก๊ปรูปร่างเล็กกว่านายสุชาติ ได้ใช้อาวุธปืนยิงเข้าใส่ร่างของนายสุชาติ จากนั้นคนร้ายซึ่งเป็นผู้ชายอีกคนได้ลงมาจากรถและตรงเข้าใช้อาวุธปืนอีกกระบอกหนึ่ง กระหน่ำยิงซ้ำใส่ร่างของนายสุชาติจนเสียชีวิตคาที่ก่อนจะวิ่งไปขึ้นรถและหลบหนีในทันที จากนั้นทีมสืบสวนได้แกะรอยเส้นทางการหลบหนีด้วยการตรวจสอบจุดที่มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดตามรายงานที่มีทั้งหมดทำให้เห็นภาพการเคลื่อนไหวของกลุ่มมือปืนทั้งก่อนและหลังการก่อเหตุ ซึ่งทีมสืบสวนของสภ.เมืองขอนแก่นรับผิดชอบในการตรวจสอบเส้นทางก่อนปฏิบัติการของคนร้าย ส่วนทีมสืบสวนของภูธรจังหวัดรับผิดชอบเส้นทางการหลบหนีของคนร้ายหลังปฏิบัติการก่อนจะพบว่าคนร้ายใช้รถในการก่อเหตุถึงสองคัน คือนอกจากรถยนต์โตโยต้าวีโก้พรีรันเนอร์สีดำแล้ว ยังมีรถยนต์เก๋งฮอนด้าแจ๊สสีแดงอีกคันหนึ่งด้วย และภาพวงจรปิดอีกตัว คือบริเวณปั๊มน้ำมันปตท.
สาขาถนนประชาสโมสรหรือปั๊มเจ็ดเดิมยังจับภาพได้อีกว่านอกจากรถยนต์สองคันนี้แล้วยังมีรถเก๋งสีแดงยี่ห้อเชฟโรเลตอีกคันหนึ่งที่ได้ถูกบันทึกไว้ในช่วงเวลาเดียวกันโดยมีชายเจ้าของรถยนต์คันดังกล่าวได้ลงรถไปกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ทีมสอบสวนจึงได้เชิญตัวชายดังกล่าวมาสอบพร้อมให้เป็นพยานสำคัญในการยืนยันตัวคนร้ายต่อมาวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทีมสืบสวนได้ดูกล้องวงจรปิดของปั๊มปตท.ถนนประชาสโมสรโดยละเอียดก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจในทีมสืบสวนจำได้ว่าหนึ่งในคนร้ายที่ใส่หมวกปรากฏในกล้องวงจรปิดคือดาบตำรวจวีรศักดิ์ชำนาญพลผู้บังคับหมู่ป้องกันและปราบปรามสภ.หนองเรือจึงได้ออกหมายจับผู้ต้องหาคดีฆ่านายสุชาติเป็นคนแรกและจับผู้ต้องหารายนี้ได้ระหว่างที่กำลังเดินทางกลับมาขอนแก่นผ่านด่านกู่ทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามจากนั้นจึงรู้ตัวผู้ร่วมปฏิบัติการครั้งนี้ทั้งหมดห้าคนจึงได้ขออนุมัติต่อศาลออกหมายจับกุมคนร้ายทั้งหมดจึงทราบว่าผู้ลงมือฆ่าเป็นถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูงคือพันตำรวจโทสมจิตแก้วพรหมรองผู้กำกับการปราบปรามสภ.หนองเรือได้หลบหนีไประยะหนึ่งก่อนที่จะเข้ามอบตัวกับอดีตผู้บังคับบัญชาที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลกรุงเทพในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แต่ได้ให้การปฏิเสธในชั้นพนักงานสอบสวนขอให้การในชั้นศาลวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เจ้าหน้าที่ตำรวจได้แก่รอยการใช้โทรศัพท์มือถือของนายประพันธ์ศรีพิไลจึงติดตามจับกุมตัวได้ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีต่อมานายบุญช่วยจูงกลางผู้ทำหน้าที่เป็นคนขับรถโตโยต้าพรีเรนเนอร์ก็ถูกจับกุมได้ที่อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และนายปิยพงศ์มีกำปังคนที่ถูกอ้างว่าเมาสุราจึงนอนอยู่ท้ายรถกระบะนั้นได้หลบหนีจึงถูกติดตามจับกุมตัวได้ที่จังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหกซึ่งเป็นผู้ต้องหาคนสุดท้ายกระทั่งวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ศาลชั้นต้นอ่านคำพิพากษาคดีดำเลขที่ออ่าง สองศูนย์เจ็ดสี่ทับสี่ห้าหก สรุปว่าพันตำรวจโทสมจิตแก้วพรหมจำเลยที่สองและนายประพันธ์ศรีพิไลจำเลยที่สามมีความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไม่ได้ไตร่ตรองไว้ก่อนด้วยเหตุแห่งพฤติกรรมมีการลงไปพูดคุยและผลักผู้ตายเข้าไปในรถประกอบกับรถที่จอดขวางผู้ตายมิใช่ลักษณะเตรียมพร้อมจะหลบหนีจึงไม่น่าเป็นเรื่องที่ตั้งใจทำเพราะถ้าเช่นนั้นก็ต้องมีการยิงเลยแต่มีการพูดคุยมีการทำร้ายร่างกายแล้วจึงลงมือยิงดังนั้นจึงพิพากษาจำเลยที่สองและสามมีความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นให้จำคุกตลอดชีวิตแต่จำเลยที่สามให้การเป็นประโยชน์เป็นเหตุให้บรรเทาโทษให้หนึ่งในสี่รวมกับความผิดพรบอาวุธปืนคงให้จำคุกจำเลยที่สองตลอดชีวิตสถานเดียวส่วนจำเลยที่สามรวมโทษจำคุก สามสิบเจ็ด ปี สิบสี่ เดือน สามสิบ วัน ส่วนจำเลยที่หนึ่ง ที่สี่ และที่ห้า ซึ่งให้การปฏิเสธตลอดว่าไม่เกี่ยวข้องและพยานหลักฐานไม่สามารถนำสืบได้ว่าจำเลยที่สามรู้มาก่อนว่าจำเลยที่สองและสามจะมาฆ่าผู้ตายจึงให้ยกฟ้องโดยให้ขังระหว่างอุทธรณ์ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ศาลอุทธรณ์ได้พิพากษาคดีดังกล่าวพันตำรวจโทสมจิตแก้วพรหมให้ลงโทษประหารชีวิตส่วนคนร้ายที่อยู่ในกลุ่มนี้ทั้งหมดให้จำคุกตลอดชีวิตซึ่งเป็นการพิพากษาแก้จากศาลชั้นต้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และพนักงานสอบสวนยังมีพยานหลักฐานเชื่อมโยงไปยังนายนวัธ เตาะเจริญสุขอดีตสสพรรคเพื่อไทยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการสังหารนายสุชาติด้วยจึงได้แจ้งข้อกล่าวหาจ้างวานฆ่านายสุชาติโคตรทุมอดีตปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นด้วยต่อมาวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ศาลจังหวัดขอนแก่นได้ออกหมายจับนายนวัธ เตาะเจริญสุขในข้อหากระทำความผิดฐานจ้างวานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนโดยมีพยานหลักฐานเชื่อมโยงว่านายนวัธกระทำความผิดทางอาญาซึ่งมีอัตราโทษอย่างสูงเกินสามปีโดยคดีมีอายุความ ยี่สิบ ปีตั้งแต่วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศาลอุทธรณ์ภาคสี่ได้มีคำตัดสินในศาลชั้นต้นให้ลงโทษประหารชีวิตนายนวัธ เตาะเจริญสุขในข้อหาจ้างวานฆ่านายสุชาติโคตรทุมอดีตปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น หก สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ศาลจังหวัดขอนแก่นศาลอ่านคำพิพากษาฎีกาคดีหมายเลขดำออ่าง เก้าสองเก้าทับสองห้าหกหนึ่ง ที่พนักงานอัยการจังหวัดขอนแก่นโจทก์และนางลำดวนโคตรทุมโจทก์ร่วมยื่นฟ้องนายนวัธ เตาะเจริญสุขเป็นจำเลยความผิดต่อชีวิตเหตุจ้างวานฆ่านายสุชาติโคตรทุมโดยศาลฎีกาพิพากษาแก้โทษอาญาเนื่องจากทางนำสืบของจำเลยเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้หนึ่งในสามตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เจ็ดสิบแปด ประกอบมาตรา ห้าสิบสอง วงเล็บหนึ่งให้จำคุกตลอดชีวิตส่วนที่ศาลอุทธรณ์ภาคสี่พิพากษาส่วนแพ่งให้จำเลยรับผิดชอบชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่โจทก์ร่วมนั้นศาลฎีกาเห็นพ้องด้วยระหว่างการพิจารณาของศาลชั้นต้นนางลำดวนโคตรทุมภรรยาของนายสุชาติได้ขอเป็นโจทก์ร่วมและยื่นคำร้องขอให้นายนวัธชดใช้ค่าสินไหมทดแทนค่าปลงศพและค่าใช้จ่ายอันจำเป็นศาลชั้นต้นได้อ่านคำพิพากษาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระบุว่าผู้ต้องหามีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองแปดเก้า วงเล็บสี่ ประกอบมาตรา แปดสิบสี่ ลงโทษประหารชีวิตและให้จำเลยชดใช้ค่าปลงศพ สามแสน บาทพร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า